หากยังไม่มีรัฐบาลมีแผนงานเหล่านี้ไว้หรือไม่อย่างไร สิ่งที่สำคัญ ในพื้นที่ที่เสี่ยงภัย ท่านได้มีการซักซ้อมพี่น้องประชาชน ในการเผชิญภัยเหตุหากจะเกิดภัยพิบัติเหล่านี้ไว้หรือไม่อย่างไรโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร ผมจะตั้งข้อสังเกตนิดหนึ่งฮะเกี่ยวกับกรมกรมบรรเทาสาธารณภัย อยากตั้งข้อสังเกตยังไงครับว่าช่วงที่เกิดสึนามิในจังหวัดภาคใต้ณวันนั้น ท่านคงจะทราบ ผู้คนทั้งหลายคงจะเห็นว่า คนที่ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ที่ไปถึงสถานที่ได้ไวที่สุด เป็น หน่วยบรรเทาสาธารณภัยของเอกชน เหตุผลที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่า ในพื้นที่เขาพูดถึงอย่างนั้นจริงๆครับ กว่าจะได้รับการเหลียวแลจากหน่วยงานของรัฐใช้เวลานาน สิ่งที่สำคัญคือรัฐบาลในรัฐบาลและหน่วยงานของรัฐไม่มีความเอกภาพในการสั่งการ ในการจัดในการจัดการในการบริหารจัดการหน่วยงานในการแก้ปัญหา สิ่งที่ผมอยากจะเสนอต่อรัฐบาลต่อไปว่า รัฐบาลควรที่จะต้องจัดให้มี องค์กรอิสระเกี่ยวกับการบรรเทาสาธารณภัย เพื่อจะให้มีการบังคับบัญชาในการแก้ไขปัญหาหากเกิดภัยพิบัติอย่างนี้โดยตรงเลย เพราะหลายกรณีอย่างที่เกิดภัยพิบัติครั้งที่แล้ว การสั่งการการเตือนภัย จาก ที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งเนี่ยไม่ยอมรับไม่ยอมรับฟัง ในการบังคับบัญชาเพราะมีการซ้อนงานกันอยู่ สิ่งเหล่านี้ครับ ที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นห่วง ไม่ใช่ว่าปัญหาอื่นไม่สำคัญปัญหาอื่นก็สำคัญแต่ปัญหานี้ที่สำคัญที่พวกผมจำเป็นที่จะต้องลุกขึ้นนำมาพิจารณาในสภาแห่งนี้เพราะเพราะว่าเหตุการณ์แผ่นดินเหตุการณ์ภัยพิบัติตามธรรมชาตินี่ไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ และเป็นภัยพิบัติที่ใกล้ตัวซึ่งผู้คนทั้งหลาย จะลืมไปครับ จะลืมนึกถึงเพราะเป็นเรื่องธรรมชาติคนเราส่วนใหญ่ ในเมื่อไม่เห็นลงศพลงศพและไม่หลั่งน้ำตา สิ่งเหล่านี้ครับผมอยากจะฝากเตือนรัฐบาลว่าต้องให้ความสำคัญกับภัยพิบัติโดยเฉพาะสิ่งแวดล้อม ขอขอบคุณครับท่านประธาน